โอ้ยโอ้ยโอ้ย
BebellSuwanan ว้าว
นะคะแล้วก็จะเขียนแผนนะคะว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างแล้วก็อ่านอะไรบ้าง
วันนี้เบลมีนัดกับเพื่อนนะคะ เพราะว่าเราจะไปผ่อนคลายก่อนสอบนะคะ หากิจกรรม relax ร่างกายทำนะคะ เพื่อเราจะมาเตรียมสอบในวันพรุ่งนี้ค่ะ เราไปดูกันในคลิปเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ถึงหอเพื่อนแล้ว ถึงประมาณกี่โมงประมาณเที่ยงเที่ยงเที่ยงครึ่งค่ะเพราะว่าผิดแผนนิดนึง ตอนนี้กำลังจะขึ้นไปหาเพื่อนที่ห้องนะคะ ตอนนี้ ฟ้า
เราอยู่ที่วัดป่าวังน้ำ
วังน้ำเย็นนะคะ ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ ทุกคนไปกันเลยทุกคน
เอามาแล้ว
คนเยอะนิดนึงนะคะ วันนี้เยอะทุกวัน
ตอนแรกนึกว่าไม่เยอะเว้ย
ใช่
มาเอ้ยทำไมเยอะจัง
เยอะทุกวัน มีเพื่อนก็ถ่าย vlog เหมือนกันฟ้าก็จะมีทั้งแบบ TikTok YouTube IG ด้วยนะคะ เข้าไปข้างในกัน นี่มาข้างในแล้วนะคะทุกคน คนเยอะมาก คือแนะนำทุกคนมากๆ คือที่นี่นะคะน่าจะเป็นแบบวัดหลักเลยที่จังหวัดสารคามนะคะที่แบบคนมาเยอะมากเลย แล้วก็บรรยากาศดีมากทุกคนคือแบบ เหมาะสำหรับคนที่แบบมาพักใจจริงๆเลย อันนี้เราแบบมาทำบุญก่อนสอบนะคะ ดีมาก ตู้ไปรษณีย์ส่งบุญนะคะ
ดูยิ้มยิ้ม
หลังจากที่เราทำบุญเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะไปกินข้าวที่เสริมไทยนะคะ แล้วก็แบบไปหากิจกรรมนะคะ relax นะคะ ก่อนที่เราจะไปอ่านหนังสือสอบ ก็จะไปสั่งอาหารกันได้มาแล้วนะคะ เป็นข้าวไก่กรอบแกงเขียวหวานนะคะ
ข้าวยำไก่แซ่บโบ
น่ากินมากทุกคนดู
เราเป็นคนกินข้าวเร็วอะเร็วมากเลยเบลแบบคิดว่าเราอ่ะเราคิดว่าเรากินเร็วแล้วนะเบลกินเร็วกว่า
ใช่
งงมาก
สองเท่า
แต่
นี่เราหมดแล้ว ยังไม่หมด น่ารักมาก คนเฮ้ยของน่ารักมาก เราจะกำลังจะไปอ่านหนังสือกัน ได้
244
ทุกคนดูมันน่ารักมาก
บรรยากาศมันเท่าไหร่200
เฮ้ย
200
ไปของจริงไปอ่านหนังสือ
ไป อ่านหนังสือของจริง
ใช่อ่านหนังสือของจริงไปเลยแล้วทุกคน
ไป 7 4 5
ถึงแล้วทุกคนค่ะทุกคนเราก็จะเปลี่ยนที่อ่านนะคะ เพราะว่ามันรู้สึกว่าเสียงดังใช่ยากกว่าการอ่านก็คือการหาที่ที่แบบเหมาะสม
เดี๋ยวข้ามง
หาที่ยากมากๆ นี่อเมซอน ไม่เข้าเน้นธรรมชาติ นี่ทุกคน ก็อ่านหนังสือกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไป
แกงเรื่องจ้า
ใช่ ไปทำอะไรคะ ไป
ไปปั่นจักรยาน
โซ่หลุด <laughs> จะไปกันเลยค่ะทุกคนไปเลย
หนึ่งสองไป
พี่
ถูกแล้ว
เอาไปนิดนึงแบบ
สองสาม
นี่ถึงแล้วทุกคนท้องฟ้าสวยมาก ตอนนี้นะคะเราก็จะไปหาเช่าจักรยานกันนะคะทุกคน เอาตัวนี้ค่ะ
ครับ A11 นะลูกนะลงชื่อข้างในลูก
ค่ะ โอเคค่ะ นี่เรามา เช่าจักรยานแล้วนะคะ เอาเป็นสอง
จอดข้างหน้านะ
ที่นั่งเลย
ตุ๊กตาน่ารักมาก
ไปลงชื่อกัน
ใช่เรา A11
ใช่ A11 เราจะมาเป่ายิงฉุบกันนะคะ ว่าใครได้ปั่นก่อน เพราะว่ามันมีสองที่
ใช่
มา
ใช่ มา
มาหนึ่งสองสาม <laughs> เราได้ปั่นก่อน เราปั่นแข็งมาก โอเค โอเค
เบลขับดีมากทุกคนคือเบลมันขายาวเว้ย พี่มันดูตัวเล็กตัวน้อยมากเบลบอก
แต่นี่ทุกคน
เออแสงสวยมาก
ใช่
ตอนนี้เป็นเวลา
เวลากี่โมง
6:03 ค่ะ
ใช่ ทุกคนดูไม่มีวี่แววว่าจะแบบถึง
ถึงเลย
พักแล้ว
เจ็บ เจ็บ
เจ็บตูดมาก เจ็บจริงทุกคนแบบ เราไม่ได้พักเลยตั้งแต่แบบขับมาตั้งแต่ตรงนู้นอ่ะ ทุกคนดู ตรงนู้นอ่ะ คือแบบ นี่บรรยากาศให้ดูนะคะแบบ
ดูโรแมนติกมาก
ได้ไหม
อยากลืมตาเลย ตอนนี้เป็นเวลา
ใช่
6:36
เราถึงแล้วนะคะทุกคน ดูทุกคนข้างหลังมืดมาก
หนูจะไม่มาถึงแล้วค่ะ
อันนี้ทำอะไรนะวิทยา
ถ่าย vlog อะค่ะ
อาจารย์
แบบถ่าย YouTube
ลง YouTube ใช่
อ๋อเป็นอะไรนะเขาเรียกว่ายูทูบเบอร์ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
น่ารัก นี่ จักรยานร้านนี้นะคะ
ใช
บ๊ายบาย
่ บ๊ายบาย
เย้
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
ค่ะ ร้านนี้ค่ะแนะนำเลยที่แกงเลียงจาน
แนะนำนะครับใช่ครับ
นี่
ร้านแก่งเลิงจานจักรยาน
ใช่ค่ะไว้ทุกคนมากันนะคะ จะไปหากินข้าวกันนะคะ ทุกคน นี่ คนก็ยังเยอะอยู่มาแล้วค่ะ นี่คือน่ากินมากเลยได้น่ากินมากทุกคน คือเราก็จะไปกินกันนะคะทุกคน
บอก
เป็นอะไรวะ ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ร้านนี้ ทุกคนคือได้เยอะมากเลย น่ากินจริงๆเดี๋ยวเรามาปรุงแล้วก็กินกัน แล้วก็กินเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะกลับหอแยกย้ายกันนะคะว่าเรามาส่งฟ้าแล้ว
ใช่อันนี้ของฟ้า
เจอกันข้อสอบ นี่นะคะแล้วก็อยู่ที่ห้องเลยที่เรียบร้อยแล้วทุกคนวันนี้นะคะ แล้วก็จะมาปิดคลิปแบบนี้เลยนะคะ ก็คือสำหรับวันนี้ก็คือกิจกรรมวันนี้มันดีมากๆ ได้ฮีลใจได้แบบไปทำบุญบ้างอ่านหนังสือบ้างแล้วก็ไปปั่นจักรยานปั่นจักรยานคือประทับใจที่สุดในโลก เพราะว่าก่อนสอบนะคะก็ไม่อยากให้ทุกคนเครียดนะคะ เพราะว่าถ้าเครียดมันก็ไม่ได้ส่งผลดีต่อร่างกายและก็จิตใจเลยนะคะ แล้วก็ไปทำกิจกรรมข้างนอกค่ะแล้วพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเตรียมตัวสอบแบบจริงจังพรุ่งนี้เมื่อลืน ไม่เตรียม <laughs> ไม่ได้ นี่นะคะ แล้วก็จะมาปิดคลิปแบบนี้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย